สวัสดีครับพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ นี่คือ ท่อนไม้กฤษณานะครับ ที่เขา ทำไม้กฤษณากันนะครับ ไม้นี้เป็นไม้ที่เจาะสารนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ไม่ใช่ไม้ป่านะครับ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ พอ เราได้ไม้อย่างนี้มานะครับ เราก็จะผ่า ผ่าผ่าออกนะครับ พอผ่าออกเราก็จะเห็นรูมันครับ รูนี้คือรูที่พร้อมที่จะ ที่จะเป็นแก่นไม้นะครับ เขาจะเจาะให้มันเกิดรูนะครับ พอเกิดรูอย่างนี้ครับ เราก็จะผ่าเอาตรงส่วนที่มีรูนะครับ แล้วก็ไปแกะ จากที่เราแกะได้เราก็จะได้ไม้ที่เป็นมีลักษณะอย่างนี้นะครับ ไม้ลักษณะอย่างนี้คือไม้พร้อมที่จะ ขายได้นะครับ ไม้ลักษณะอย่างนี้คือไม้ที่พร้อมพร้อมที่จะขาย ได้นะครับ